สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะกลับมาพบกับโออีกแล้วนะคะ วันนี้โอจะพาทุกท่าน มาชมที่ดิน ที่จังหวัดนครปฐมเช่นเดิมนะคะ ซึ่งที่ดินที่โอจะพาชมวันนี้ติดถนนลาดยางตรงนี้นะคะ ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ทั้งหมดนะคะ 23 ไร่บวกลบนิดหน่อย ทางเจ้าของนั้นต้องการขายในราคาไร่ละ 1,600,000 บาท ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ตำบลทุ่งบัวอำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมอีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่นครปฐมยาวมากหลายแปลงเลยนะคะ ปัจจุบันที่ดินแปลงนี้นะคะ ที่อยู่ด้านหลังตรงนี้ ก็คือว่าเป็นไร่อ้อยอยู่นะคะ ซึ่งทางเจ้าของนั้นปล่อยให้ทางชาวบ้านที่อยู่แถวนี้นะคะ เช่าทำไร่อ้อยตรงนี้นะคะ แปลงนี้ติดถนนสองด้าน มีถนนด้านนี้ที่ติดแล้วก็จะติดถนนสาธารณะอีกด้านหนึ่งที่เหมือนอยู่ในชุมชนในหมู่บ้าน เป็นถนนคอนกรีตเดี๋ยวจะพาไปชมว่าลักษณะที่ดินแปลงนี้เป็นแบบไหนนะคะ แปลงนี้นะคะ คือทำเลดีมากๆ ด้านหน้าที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นถนนลาดยาง ถนนหลักของชุม ในหมู่บ้านตรงนี้นะคะ แล้วก็ถัดไปจะเป็นทางรถไฟ แล้วก็ถัดไปอีกก็จะเป็นรั้วมหาวิทยาลัยกำแพงแสนนั่นเองนะคะ ถัดไปจากตรงนี้ด้านในนะคะ ข้างในจะมีบ่อน้ำมี เขาเรียกอะไรถนนสาธารณะที่อยู่ด้านหลังนะคะ แต่ว่าโอไม่สามารถที่จะเข้าไปลึกขนาดนั้นได้ แต่ยังไงโอจะพาทุกท่านชมไร่อ้อยตรงนี้ก่อนนะคะว่าปัจจุบันจริงๆแล้วที่ดินแปลงนี้นะคะ ไม่ต้องถมไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว เนื่องจากว่า เสมอกับถนนแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวให้ชมประมาณนี้ก่อน นี่ไร่อ้อยนะคะ แต่ว่าทำทุกปีนี่แหละ คือทำอยู่ อ้อยอย่างเดียวเลย ไม่ได้ทำเป็นพืชอย่างอื่นเนาะโอเค อันนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศถนนด้านหน้าที่ดินแปลงที่เราจะขายนะคะ ลักษณะของที่ดินแปลงนี้ก็ติดถนนลาดยาง ยาวไปเลยนะคะ แปลงนี้เหมาะที่จะทำเป็นโรงงานอุตสาหกรรม หรือว่าจะทำเป็นที่ดินจัดสรรหมู่บ้านอะไรอย่างนี้ก็เหมาะนะคะ โอเคค่ะ ลักษณะของที่ดินก็จะเป็นป่าอ้อยเกือบจะทั้งหมดเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ หน้ากว้างติดถนนจากตรงนี้นะคะนี่ จากประมาณเสาไฟนี้นะคะ ยาวไป ประมาณ 60 กว่าเมตรนะคะ แล้วก็ลักษณะของที่ดินแปลงนี้รวมๆแล้วจะมีโฉนดอยู่ 9 ใบ รวมกันแล้วจะเป็นแบบรูปแบบเป็นลูกศรเนาะ ถนนอีกฝั่งหนึ่งที่ติดก็จะกว้างอยู่ประมาณ 60 กว่าเมตร โอเค เดี๋ยวเราจะไปชมถนนอีกด้านหนึ่งไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาอยู่ถนนอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ ซึ่งถนนที่ อยู่ฝั่งนี้จะเป็นลักษณะเป็นถนนในชุมชนเป็นถนนคอนกรีตนะคะ กว้างน่าจะประมาณ 6 เมตรได้นะ ฝั่งนี้ก็ปลูกอ้อยเหมือนกันนะคะ ก็คือว่าให้เช่าทำ ไร่อ้อยเหมือนกันหมดเลยนะคะ นี่เห็นไหม ลักษณะของถนนก็ประมาณนี้ ฝั่งนี้นะคะ ที่ดินฝั่งนี้ก็หน้ากว้างอยู่ประมาณ 60 ถึง 70 เมตรเหมือนกัน ลักษณะของที่ดินแปลงนี้รวมๆเลยนะรวมๆเลยคือจะเป็นแบบคล้ายๆเป็นลูกศรน่ะ เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดู ภาพที่เห็นนี่แหละค่ะ อันนี้เลยใช่เลยเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ โอเค นี่สวยไหมคะ แปลงนี้นะคะเหมาะที่จะทำเป็นโรงงานที่ดินจัดสรรหรือว่าจะทำเป็นที่ดินแบ่งขายเป็นหมู่บ้านอะไรก็ว่าไปเนาะราคาไร่ละ 1,600,000 บาท ถ้าใดสนใจก็ลองแวะเข้ามาดูได้นี่ มีเพื่อนบ้านล้อมรอบเห็นไหมคะ ลักษณะของที่ดินที่ติดถนนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ซึ่งเป็นถนนที่เหมือนถนนในชุมชน เป็นถนนคอนกรีตนะคะ เป็นถนนชุมชนแบบนี้นะคะ คือด้านนี้ก็เป็นด้านที่ทำ ไร่อ้อยเหมือนกันนะคะ ซึ่งจะเป็นชุมชนจะมี เพื่อนบ้านที่อยู่ล้อมรอบตรงนี้นะคะ อันนี้เราก็อ้อมเข้ามาจาก ถนนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่ติดถนนคอนกรีตนะคะ ก็ยังไม่ ถึงสุดตรงนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นทางตันและไปต่อไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ ถนนอีกฝั่งหนึ่งค่ะ โดยรวมของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณนี้เลยนะคะ แปลงนี้ติดถนนสองฝั่งนะคะ ใกล้มหาวิทยาลัย ใกล้ทางรถไฟ ใกล้สนามบิน ใกล้แบบถนนหนทางสะดวกสบายไปหมดเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจก็ลองแวะเข้ามาดูตรงนี้ น้ำไฟเข้าถึงทั้งสองฝั่งที่ติดถนนเลย โอเคค่ะ โดยรวมก็ประมาณนี้เลย หรือว่าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ